I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness
หากจะพูดถึงการเดินทางบนเส้นทางรถไฟสายแม่กลองในอดีต ยานพาหนะที่ทันสมัยและสะดวกสบายที่สุดของผู้คนในยุคนั้นนั่นก็คือรถไฟที่ใช้หัวรถจักรไอน้ำลากจูงขบวนรถ ในวันนี้ทางช่อง HIROSHI SL จะพาคุณย้อนอดีตไปทำความรู้จักกับหัวรถจักรไอน้ำสัญชาติเยอรมนีที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสิบหก ปี ในอดีต หัวรถจักรไอน้ำรุ่นนี้เคยมีบทบาทสำคัญอย่างมากบนเส้นทางรถไฟสายแม่กลองครับ หัวรถจักรไอน้ำขนาดเล็กคันนี้นะครับ มีชื่อที่ถูกเรียกอย่างสั้นๆว่าเครา อันเป็นชื่อที่ถูกย่อมาจากชื่อบริษัทผู้สร้าง Kruss of Munich อันเป็นบริษัทที่ประกอบหัวรถจักรไอน้ำรุ่นนี้ขึ้นมาครับ โดยบริษัท Kruss of Munich มีฐานการผลิตอยู่ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
โดยหัวรถจักรไอน้ำเคราของสายแม่กลองรุ่นนี้จะถูกเปิดสายการผลิตขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ลากยาวไปจนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด มีทั้งสิ้นจำนวนทั้งหมด เจ็ด คันด้วยกันนะครับ โดยทั้ง เจ็ด คันนี้จะแบ่งการดีไซน์ออกเป็นทั้งหมด สอง กลุ่มย่อยด้วยกัน คือกลุ่มแรก หมายเลข หนึ่ง ถึงหมายเลข สาม มีการจัดวางล้อแบบ ศูนย์ สี่ สอง นั่นก็คือไม่มีล้อนำ มีล้อกำลังและล้อโยง อันเป็นล้อขับเคลื่อนจำนวน สี่ ล้อ และมีล้อตามจำนวน สอง ล้อครับ ส่วนกลุ่มที่สอง มีตั้งแต่หมายเลข สี่ ถึงหมายเลข เจ็ด มีการจัดวางล้อแบบ สอง สี่ ศูนย์ นั่นก็คือมีล้อนำจำนวน สอง ล้อ มีล้อกำลังและล้อโยงจำนวน สี่ ล้อ และไม่มีล้อตามครับ
Echoes in my soul. My weakness comes and goes.
สำหรับหัวรถจักรไอน้ำเคราซ์ของสายแม่กลองทั้งสองกลุ่มนี้นะครับ ทางวิศวกรชาวเยอรมันในสมัยนั้นเนี่ยเขาได้ออกแบบให้หัวรถจักรไอน้ำรุ่นนี้เป็นหัวรถจักรแบบชนิดถังน้ำครับ นั่นก็คือมีพื้นที่ระวางฟืนและถังกักเก็บน้ำรวมอยู่ในรถกำลังเพียงคันเดียวเลยครับ นั่นก็หมายความว่ารถจักรไอน้ำรุ่นนี้จะไม่มีรถลำเลียงพ่วงด้านท้ายนั่นเอง นั่นจึงเป็นสาเหตุให้หัวรถจักรไอน้ำเคราซ์ของสายแม่กลองรุ่นนี้ มีทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมในการวิ่งทำขบวนทั้งเดินหน้าและถอยหลังในเส้นทางรถไฟสายแม่กลองในอดีตครับ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กาลเวลาได้ล่วงเลยมาจนถึง หนึ่งร้อยสิบหก ปี นับตั้งแต่ที่หัวรถจักรไอน้ำเคราซ์สายแม่กลองถูกสร้างขึ้นและถูกส่งข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศเยอรมนี เพื่อมารับใช้ประชาชนชาวไทย จวบจนวันนี้ แม้ว่าหัวรถจักรไอน้ำเคราซ์สายแม่กลองได้ถูกปลดระวางลง และถูกแทนที่ด้วยรถดีเซลรางที่มีสมรรถนะสูงกว่า แต่จิตวิญญาณของรถจักรไอน้ำจากอดีตยังคงรอให้คุณได้ออกตามหาและศึกษากันต่อไป หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ โปรดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง HIROSHI SL ได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆให้คุณได้ศึกษากันต่อไปครับ และก่อนจากกันในวันนี้ โปรดอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Facebook SL Team คอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับรถจักรไอน้ำรอคุณอยู่ สำหรับคลิปหน้าทางช่อง HIROSHI SL จะพาไปดูรถจักรไอน้ำคันไหน โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ